รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ยหยุดก่อนไหมเนี่ย ฉันเอง
เฮ้ย อะไรเนี่ย
นี่ดึกดื่นดื่นมาเดินทำอะไรคนเดียวเนี่ย
มา จับโกสต์เอม่อนอะ
นี่มันขนาดนี้เลยเหรอ
มังกร เล่นโกสต์เอม่อนหรือเปล่า
ไม่อะผมไม่เล่น แพลวเล่นเหรอ
มังกรไม่เล่นแพรวก็ไม่เล่นเหมือนกันแหละ
โอ้ดีแล้วแพลวอย่าเล่นเลย
อืม
ระวัง
อุ้ย
นั่นวาง
โทษ ยุ่งเกะกะเนี่ย นี่ไงเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 มาแล้วตัวนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่มารีน่าก็เอากับเขาด้วยเหรอ
ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะหนักขนาดนี้
เฮ้ยนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงนะเจอแล้ว
นี่ใช่ไหมอนาโยนโยนโยนไป โยนนั่นแหละ
โอ๊ยไม่เห็นได้เลย
เอ้า มาเกะกะอะไรกันตรงนี้วะ เล่นมะเนี่ยไม่ตามเทรนเลยว่ะ
สอนอานาก่อน
ได้ได้ได้
เฮ้ยได้ตัวนี้ได้ไงมันอยู่ไหน
นี่นี่
มันอยู่ไหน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 
ฉันจับได้แล้ว
นี่แดน นี่มันจับไงเนี่ย
เฮ้ยฟุต แกนี่มันอ่อนจริงๆนี่แกรู้อะไรบ้างเนี่ยฮะ มานี่เดี๋ยวฉันสอนนะเว้ย แกก็แค่ดูตามแผนที่นะแล้วก็ไล่จับโกสไปเรื่อยๆเนี่ยมันยากตรงไหนวะ
แล้วจับมันทำไมอ่ะ
พอเราจับมาได้นะเว้ยแล้วก็ฝึกให้มันเก่งฝึกให้มันเก่งแล้วก็ไปสู้กับคนอื่นถ้าเราสู้กับคนอื่นชนะนะก็จะได้ไอเทมดีๆแต่ถ้าเราแพ้ตอนเราก็ตายก็แค่ไล่จับใหม่แค่นั้นอะมันยากตรงไหนวะ ไอ้อ่อนเอ้ย นี่แกดูตัวฉัน เป็นไง มีทั้งผีกระหังผีกระสือผีพายเป็นไงโหดปะ เออ
ไงครับน้อง มาจับผีถึงที่นี่เลยเหรอ พี่ว่านะ น้องไปตียิมที่ศาลพระภูมิหน้าโรงเรียนให้ได้ก่อนดีกว่ามั้ง
ก็รอพี่อยู่เนี่ยไปเลยปะล่ะ
ได้ดิสบาย
จะไม่มีการจับผีที่ไหนทางนั้น อาจารย์เผ่ากฎสั่ง ห้ามจับโกสต์เอม่อนในโรงเรียน เข้าใจใช่ไหม เข้าใจใช่ไหม
โอ้ยได้แล้วเว้ยพุทธเฮ้ยพุทธตัวแรงพุทธเฮ้ยโอ้ยพี่ได้แล้ว เฮ้ยขึ้นมาแล้วเว้ย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเหรอเหรอนี่เหรอตรงไหนบ้างอะไหนไหน
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
มันอยู่ตรงมังกร
ไอ้หัวมังกร
นี่ไง
นิ่ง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 อย่านะอย่านะ
ขึ้นมาหลายตัวเลยอ่ะ
อีได้แล้วได้แล้วดีมากมังกร
มารีน่าระวัง โอ้โห ไม่ดูทางเลยอ่ะ
มาจับอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ย มันหนีไปแล้วเห็นไหม ใช่เรื่องไหมเนี่ย
ฮะตัดคะแนน
ใช่ ก็ในเมื่อขอกันดีๆแล้วก็ไม่ฟัง ผมก็เลยเสนอให้อาจารย์เผ่ากฎหักคะแนนทุกคนที่เล่นโกสต์เอม่อนในโรงเรียนครับ
มังกร ทำแบบนี้ฆ่ากันเลยดีกว่าวะ
ไปเล่นที่ไหนอะทีเนี้ย
อนา เราอย่าเพิ่งท้อ โชว์ว่ามันต้องมีสักที่ที่เป็นของเรา ไปไปหาเถอะ
ไปด้วยไปด้วย
ตามมา
อ้าวเป็นไรอ่ะ
ฉันก็อยากไปเล่นกับเขาใช่ไหมเนี่ย
บ้าป่าภัยฉันจะอยากไปทำไมล่ะฉันไม่ได้เล่นซะหน่อย
โอ้โหบ้าป่าภัยเสียงสูงเชียว
โอ้ตายแล้ว อ้าว
พี่พี่นาน่า
ฮะ
ฮะทำไมคนเยอะจังวะพี่
จะไม่เยอะได้ไงวะก็ยายแก้วซื้อโมดูลมาปล่อยไว้ในร้านอ่ะ
ก็ดีดิพี่คนเยอะลูกค้าเยอะก็รวยดิพี่
รวย
เออ
รวยทั้งไงวะ คือแกเข้าใจป่ะไอโชว์ คือพี่ทำงานเหนื่อยขึ้นทำงานเยอะขึ้นแต่ได้เงินเท่าเดิม เข้ามาทั้งวันเลยด้วย
เอางี้ไหมพี่ ผมว่าเราหาวิธีหาเงินเพิ่มดีกว่า